สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวเครื่อง Cuttle Kit นะคะ ก็คือเครื่อง iCard ค่ะ
ค่ะ
ก็เครื่องนี้นะคะ ในหนึ่งเครื่องก็จะมีแม่พิมพ์ให้สองแบบนะคะ
ด้านข้างนะคะก็จะเป็นวิธีทำค่ะ
วิธีทำนะคะง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาลองทำกันดู
เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
แกะเลย เครื่อง iCard นะคะ เหมือนกับเครื่องบดปลาหมึกเลยนะคะ
อ่าเอาไปทำกินได้
เอาไว้ทำปลาหมึกย่าง
อุ้ยไม่ได้
ให้แบบแบนๆไง
เอาไปทำกินดีกว่า แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเครื่อง แล้วก็มีแม่พิมพ์สองอันนะคะ
แล้วก็จะมีคู่มือค่ะ แล้วก็เป็นแผ่นรองนะคะสองอัน
ค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะดูคู่มือค่ะ มีวิธีทำตามนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ของที่เราต้องเตรียมเองนะคะ ก็จะมีโฟมค่ะ หนาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ
ค่ะ
ถ้าหนามากกว่านั้นก็จะตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้
นี่นะคะ ก็จะมีแม่พิมพ์นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็ได้เลือกมาแล้วมีเยอะมาก
หลายแบบมาก
จากร้าน iPaint-iCard นะคะ อันนี้ที่ฟิล์มถือก็จะเป็นตัวคุกกี้ค่ะ
น้องฟิวถือหลายแบบมากเลย
ฟิล์มก็เลือก เอ บี ซี มาด้วย เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาทำพวงกุญแจกันค่ะ โดยใช้แม่พิมพ์รูปนี้นะคะ
พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
แบบนี้ น้องฟิวเอาเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีด้านหน้า
เก็บไว้ใช้ต่อ
ใช่
จะได้ไม่เปลือง
นี่นะคะก็วางไว้อย่างนี้ วางลงไป เอาตัวแผ่นโฟมนะคะ
เป็นโฟ
วางไว้ตรงแผ่น A นะคะ แล้วก็แผ่น B ทับลงไป เอาออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็ได้แล้ว อุ้ยเหมือนขนมเลย
อืม
ขนม
ก็ออกมาเป็นลวดลายเหมือนกับแม่พิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวมาทำสีต่อไปกันเลยค่ะก็ยังเป็นของน้องฟิวนะคะ
สีม่วง สีม่วงเอากี่ชั้น
สีม่วง
สองหรือสาม
สองก็พอแหละ
โอเค
เอาแม่พิมพ์นะคะ วางไปในแผ่นโฟมนะคะ แล้วก็เอาแผ่นโฟมนะวางไว้ตรงแผ่น A
แล้วก็
แล้วก็เอาแผ่น B ทับลงไปนะคะ พอใส่ไว้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาใส่เครื่องค่ะ
จะมาหมู
หมุน
อุ้ย ขนม
นี่นะคะ อันนี้นะคะก็ได้ของน้องฟิวแล้ว ต่อไปจะทำของฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็ชอบสองสีนี้ สีฟ้ากับเขียว
เขียวมิ้น
เขียวธรรมดา ใช้แม่พิมพ์อันเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จึ๊บ แต่ถ้าอยากได้ลายอื่นก็แค่เปลี่ยนแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้วิธีเดิมหมดเลย ตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็ได้แค่สีพื้นหลังนะคะ เป็นแบบนี้ ก็เหลือหาตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ของตกแต่งมาแปะ ก็ต้องมาทำต่อนะคะ
มงกุฎ
ก็ฟิวเอามงกุฎเหรอ ใหญ่ไปเปล่า
ไม่เอาใหญ่ไป
เดี๋ยวมาเลือกในอัลบั้ม อันนี้นะคะจะเป็นที่เก็บแม่พิมพ์ค่ะ
อู้เอาไหน
มีประมาณ สี่สิบ กว่าแบบเลยนะคะ ที่ฟิล์มกับฟิวเลือกมา ก็เก็บไว้ในนี้แล้ว
ไม่เอาไหม
ไม่เอา
ยังยังหอยไหม
ไม่
ไม่เอาใหญ่
ไม่เอาใหญ่ไป
เค้กไหม
ไม่ ใหญ่ไป
ใช่
แล้วพี่เอาอะไรกับฟิวแย่งอะ
เอานี้ด้วยมันใหญ่ไป
ใหญ่ไป ใส่ไม่ได้กับฟิวเอาสัตว์ก็พอมั้ง
ปากน้องเฟิร์นเลือกปาก
ก็ฟิวเอาเยอะมากเลยเนี่ย
แค่สามมันเอง
พี่เอาอันนี้ก็ได้
ตกแต่ง ตกแต่งด้านหลัง
งั้นฟิล์มเอาสายรุ้งนะคะ
นิดเดียวเหรอ
ฟิล์มนะคะก็จะทำเป็นสายรุ้งค่ะ แต่เพื่อนๆนะคะก็คงจะงงว่าทำยังไงให้กลายเป็นสายรุ้งนี้นะคะ เพราะว่าเวลาทำปุ๊บก็จะใช้แค่แผ่นเดียว แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเอามาสลับสีได้ เพราะว่ารอยด้านหลังมันสามารถดึงออกมาได้นะคะ
ชอบ
ฟิล์มนะคะจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ สายรุ้งสลับสี
ตามสีไปมา
มาทำตัวอักษรแล้วก็ของตกแต่งกันเลยค่ะ
ค่ะของน้องฟิวก่อนเหมือนเดิมสีแดงปากสีแดง
ตัดก่อน
ไม่เป็นไรน้องฟิวเราแกะ
ก็เหมือนเดิมนะคะ
น้องฟิวนะคะอยากได้ปากสีแดงก็ใส่ไปเลยหมุนไปแล้วอึ๊บนี่นะคะได้แล้วค่ะเป็นรูปปาก
เหมือนกับแม่พิมพ์เลยนะคะ พอตัดออกมาแล้ว ฟิล์มนะคะก็จะทำเป็นตัวหนังสือค่ะ ใช้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้วิธีเดิมค่ะ เข้าเครื่อง
ทำเหมือนเดิมโอ้เมื่อกี้ใช้แรงเยอะมาก
นี่นะคะ ตัวหนังสือ ตอนนี้นะคะ ตัวหนังสือของฟิล์มกับฟิวก็เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะนี่เลย
เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำ
ของตกแต่ง
สายรุ้งกับ
ของตกแต่ง
ของตกแต่งอันเดียวกันนะคะ เหลืออีกสามแผ่น แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนสีเหมือนกันนะคะ
ใช่
ที่จริงนะคะ ของตกแต่งมีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าฟิล์มเลือกมาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอกับพวงกุญแจนะคะ
พอเล็กมาก
ใช่ แต่ว่าก็ทำเป็นพวงกุญแจแล้วก็น่ารักนะ
ใช่สวยด้วยนะ
เดี๋ยวฟิล์มทำเอง
มาเดี๋ยวน้องฟิวรอตัดด้วยได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นก้างปลากับแมว
อืม น้องฟิวอันนี้สีฟ้าไหม
เอาสองสีได้ไหมอ่ะเพราะแบบเดี๋ยวตาซ้ำกันขี้เหร่ได้ไหมหมุนหมุนเป็นไหมเนี่ยพี่ฟิล์ม
เป็นดี นี่มืออาชีพ
กามขึ้น ออกมา
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็พยายามทำรูปไว้เยอะๆนะคะ จะได้เอามาประกอบทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวต้อง
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะมาตกแต่งกัน แต่ว่าฟิล์มกับฟิวนะคะ ขอเก็บเครื่อง icard ไว้ก่อนนะ
เก็บกรรไกรไปด้วย
เวลาทำพวงกุญแจนะคะ เราก็ต้องมีรูเอาไว้ห้อยสายคล้องนะคะ ทำอย่างนี้ให้มันเป็นรูอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มก็ต้องมาเจาะ
รู้ เจาะ
เจาะรู
เจาะไปเลยเจาะเจาะ
หนึ่งสองปุ๊บ
โอ
ได้รู้แล้ว
สวย
อ่ะเดี๋ยวของฟิล์มขอทำไปเรื่อยๆนะ
สามอันหนึ่งสองสาม
ไอ้ได้แล้ว มันมาก เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะซ้อนกันสามแผ่นค่ะ
หาพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไง แผ่นโฟมอันนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ ไม่ต้องใช้กาวนะคะ ก็ลอกแผ่นด้านหลังออกมาแล้วก็แปะได้เลย
พี่ฟิล์ม
ลอกมาแล้ว เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะแปะทับกันอย่างนี้
อยากให้พี่ฟิล์มทำให้ดีกว่า
นี่นะคะได้แล้ว แต่ว่าเหลือสองอันนี้ก็ต้องแปะเข้าด้วยกันอย่างนี้นะคะ
แกะทั้งสองอันเลยไหมโอเคงั้นก็แกะนี้ให้ได้แล้วอ่ะ
ไหน ไหน หนึ่งสองปึ๊บ
จับ
แปะดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรูตรงนี้จะไม่ตรงกัน ของฟิล์มนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แปะกันเรียบร้อยแล้ว รูก็ตรงกัน ก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ อันนี้นะคะ คืออันที่ฟิล์มกับฟิวนะคะ ตัดไว้เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปฟิล์มกับฟิวก็จะมาดึงออก
ค่ะ
ดึงออกจากแผ่นนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ค่อยดึงออกดีกว่าเพราะเพื่อดึงออกไม่ได้อันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวฟิล์มจะทำเป็นสีสายรุ้ง
เดี๋ยวน้องฟิล์มนะคะจะตกแต่งด้านหลังก่อนก็จะเป็นปลา
ตัวของตกแต่งนะคะ ชิ้นเล็กมากเลย แต่ว่าฟิล์มนะคะ จะพยายามแกะให้น้องฟิว
ชิ้นนะคะเล็กมากเดี๋ยวน้องฟิล์มจะให้พี่ฟิล์มทำให้ค่ะน้องฟิล์มนะคะฝั่งด้านหลังเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็มาใส่ชื่อใช่ไหมน้องฟิว
ใช่
เดี๋ยวฟิล์มนะคะ ก็จะใส่ชื่อให้น้องฟิวค่ะ เริ่มจากตัว F เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะแปะให้น้องฟิวเพราะว่าน้องฟิวแปะไม่ตรง
ของน้องฟิล์มนะคะดูข้างหน้าแบบโล่งๆเดี๋ยวน้องฟิล์มจะตกแต่งนิดนึงรูปดาว
เอาหรือเอาดาวอันเล็กๆ
ดาวอันเล็กน่ารักแล้วว้าว
แต่ว่าดาวฟิล์มก็กลายเป็นโล่งโจ้ง
นี่นะคะพวงกุญแจของน้องฟิวเสร็จแล้วค่ะสวยมากเลยนะคะของน้องฟิวนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูของพี่ฟิล์มต่อเลยนะคะ
เดี๋ยวฟิล์มก็ขอสลับเส้นสายรุ้งกันนะคะ
สายรุ้ง
กรรไกรหน่อยน้องฟิว ตรงปลายตัดไม่ได้
กันไกร
เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะวางแบบไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่ได้แปะนะคะ เพราะว่าสายรุ้งมันยาวเกินมันออกนอกกรอบนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะเอากรรไกรมาตัด แต่ว่าตอนนี้ต้องแปะก่อนนะ เดี๋ยวเอาออกมาเป็นอย่างนี้นะ
อู้
สวยแล้วสิ ถ้าสายรุ้งมันเกินนะคะ เราก็สามารถตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นพวงกุญแจของเรา แล้วเราก็ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเอง
แต่พี่ฟิล์มมีพิมพ์เล็กทั้งสองอันเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาตัดตรงปลายสายรุ้งออกนะคะ
โอเค
ดูจากด้านหลัง ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ติดสายรุ้งเสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย แต่ว่าฟิล์มขอเพิ่มตรงนี้นิดนึง นี่เป็นดาวน้อยติดข้างๆ อืม จะไม่โล่ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะมาแปะชื่อกันค่ะ ตัวอักษรของฟิล์มก็จะเป็นสีขาว
อุ้ย
ทำง่ายมากๆเลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
รู้สึกดูโล่งๆเนาะ โล่งมาก
เอา เอาแบบนี้ของหนูไปตกแต่งไหม
ใหญ่ไป แบบนะ เอาอันนี้
ใหญ่ไป
ใหญ่ไป นี่ไง ได้แล้ว
พอดีเป๊ะเลย
อยากได้ เราก็ต้องแปะให้ได้
เราก็ได้แล้ว
ใช่
เก่งมากเลย
เมื่อกี้อันไหนด้านล่างไหนด้านบนนะ นี่ แปะไปแล้ว ได้ดาวแล้ว
เย้
นี่นะคะ ของฟิล์ม ของฟิล์มนะคะ ดูแล้วก็ยังโล่งอยู่นะคะ ก็จะแปะปากสีแดงนะคะ แต่ว่าห้ามมีตรงกลาง เอาตรงกลางออก จะโอ้ย
อ้าว อันนั้นน้องฟิลเรื่องไม่ใช่หรอ
ก็ไม่เห็นแปะเลย
อ้าว ลืม เออ
เย้ เสร็จแล้ว นี่นะคะ คือพวงกุญแจของฟิล์มนะคะ ที่ทำขึ้นมา ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นสายรุ้ง
ใส่รุ้งโปรยปลาย
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ได้พวงกุญแจขึ้นมาแล้วค่ะ จากเครื่อง icard นะคะ
ค่ะ
แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวก็สามารถทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะ
ได้ทั้งโมเดลด้วย
โมเดล สาม ดี นะคะ แล้วก็เป็นโมบายที่คาดหนังสือนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ตกแต่งสมุด แล้วก็สติกเกอร์
ว้าว ค่ะ
พวงกุญแจก็จะเป็นอย่างนี้นะ คลิปนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็ใช้เครื่อง icard นะคะ ทำออกมาเป็นพวงกุญแจค่ะ
ค่ะ ได้หลายแบบมากเลยนะคะ
คลิปหน้านะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะใช้เครื่อง icard นะคะ ทำเป็นโมเดล สาม ดี ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวนะคะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่คลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย